สามเรื่องที่คุณต้องรู้ก่อนติดตั้งระบบไลฟ์สด ข้อที่หนึ่ง เหมาะสมกับใคร มีใครบ้างครับที่ประสบปัญหาขายไม่ดีไม่ค่อยมีคนซื้อไลฟ์ไม่สวย ลูกค้าน้อยลง คนดูน้อยลง ทำเองไม่เป็น ดังนั้นเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับพ่อค้าแม่ค้าขายของออนไลน์ ที่อยากยอดขายปังๆ คนดูเพิ่มขึ้น ที่อยากมีไลฟ์ที่ภาพสวยสดใส ข้อที่สอง เลือกกล้องแบบไหน หากคุณติดปัญหาในการเลือกกล้อง กลัวเปลืองเงิน กลัวหมดเงินเยอะ กลัวได้กล้องที่ไม่ดี จะทำให้คุณไม่กล้าตัดสินใจซื้อกล้องไลฟ์สด วิธีเลือกกล้องนั้นควรดูที่สถานที่ฉากหลังของเรา และระยะห่าง แล้วเลือกให้เหมาะสมกับคนที่ไลฟ์สด ให้คุณเลือกตามที่ต้องการได้เลย ข้อที่สาม ควรติดตั้งเมื่อไหร่ หลายคนเคยได้ไลฟ์สดผ่านมือถือ ผ่านโซเชียลมีเดีย แล้วคิดว่าร้านของคุณควรพัฒนา ควรมีลูกค้าที่มากขึ้น อยากขายให้ได้เยอะๆ อยากจัดฉากให้สวย อยากมั่นใจในการไลฟ์สด อยากให้ร้านของคุณดูพรีเมียม คุณก็สามารถติดตั้งไลฟ์สดได้เลย